ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง ได้แล้วนะครับพี่น้องมะม่วง2 หน่วย อันดับแรกเรามาล้างมะม่วงกันนะครับพี่น้อง ต่อมานะครับปอกเปลือกนะครับถ้าไม่ปอกมันจะไม่ออกนะครับมีดไม่ได้เรื่องเลยนะครับพี่น้องกระดอผมยังคมกว่าเยอะเลยล้างข้างนอกเสร็จแล้วอย่าลืมล้างข้างในนะครับพี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์ ขาวๆเลยพี่น้องใครเป็นน้องมือสัตว์มาจัดมะม่วงใส่จานดีกว่าพี่น้องแหมแผ่นบางเหมือนใจคนเลย กูก็งงกับตัวเองเหมือนกันมาเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่น้องชอบจังเลยหาเรื่องติดคุกติดตารางเนี่ยกูเนี่ยก่อนอื่นเรามารู้จักวัตถุดิบในการทำเครื่องจิ้มกันดีกว่านะผมมีแต่รสดีเพียวๆเลยพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องที่เราขาดไม่ได้ในเครื่องจิ้มนะครับผม เกลือไงพี่น้อง ถ้าพร้อมแล้วก็ทิม หน้ามึงได้ไปสัตว์ ที่แตก อ้าวแดกซะไอสัตว์ เฮ้ยเฮียเดี๋ยวลืมได้ไง ของดี พริกไม่เยอะไปหน่อยแล้วช่าง ไม่กำลังดี ที่แตก กินอะไรเพื่อน สักหน่อย ที่แตก ที่แตก